ถ้าหุ่นยนต์ตั้งท้องได้จะเป็นยังไง Tech of Time episode นี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ในปี 2566 ผู้หญิงกว่า 260,000 คนทั่วโลกต้องเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์หรือการคลอด นั่นหมายความว่าในทุกๆ 2 นาทีจะมีแม่หนึ่งคนต้องเสียชีวิต เพราะการให้กำเนิดชีวิตใหม่ ล่าสุดบริษัท KaiwaTechnology เมืองกวางโจวในประเทศจีน เปิดตัวหุ่นยนต์อุ้มบุญตัวแรกของโลกที่ช่วยลดภาระทางร่างกายและจิตใจให้กับคุณแม่ พร้อมเป็นความหวังใหม่ให้กับคู่รักที่มีบุตรยาก ซึ่งมีการคาดการณ์นะคะว่าจะเปิดตัวต้นแบบในปีหน้า โดยมีราคาประมาณ 500,000 บาทไทย ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่มาพร้อมกับมดลูกเทียมในช่องท้องค่ะ มีการเชื่อมต่อกับสายสะดือสำหรับส่งอาหารรูปแบบ 24 ชั่วโมง ทำให้สามารถเลี้ยงตัวอ่อนจนคลอดได้เป็นเวลา 10 เดือน เหมือนกระบวนการตั้งครรภ์ในมนุษย์แบบเป๊ะๆค่ะ โดยนักวิจัยนะคะก็จะนำมดลูกเทียมไปติดตั้งในตัวหุ่นยนต์เพื่อให้มนุษย์สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับหุ่นยนต์และตั้งท้องได้ แต่วิธีการปฏิสนธิไข่และสเปิร์มตลอดจนการใส่เข้าไปในมดลูก และวิธีที่หุ่นจะคลอดลูกออกมานั้น ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างเป็นทางการค่ะคำถามที่ตามมาคือถ้าเทคโนโลยีนี้ถูกใช้แบบผิดๆเราจะรับมือยังไง เพราะว่าแม้แต่การอุ้มบุญแบบปกตินะคะ ก็เคยถูกนำไปเชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์มาแล้ว หากหุ่นยนต์นี้ทำให้การตั้งครรภ์นั้นง่ายขึ้น ความเสี่ยงเหล่านี้ก็อาจเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ ว่าหากในอนาคตถูกพัฒนาจนสำเร็จจนใช้งานได้จริง และผลิตในเชิงพาณิชย์แล้ว จะมีกรอบกฎหมายหรือมาตรการควบคุมหรือไม่ เพราะการพัฒนานี้อาจให้ทั้งประโยชน์และโทษในเวลาเดียวกัน